สวัสดีครับผม PewRider ในเกม Minecraft PE เวอร์ชัน1.18.32 ครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิจัยฟาร์ม Wither นะครับ โอเค มา ในฟาร์ม Wither ก็มีอยู่ประมาณ 8 เนาะไม่ 8 ก็ 9 โอเคครับ ในส่วนของข้อมูลครับ Wither Skeleton จะเกิดเฉพาะในปราสาทเนเทอร์ครับ หรือ Nether Fortress ความสูงของมันก็คือ 2 บล็อก นิดๆ ประมาณ 2 บล็อก 20 นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น monster ที่โดนแดดแล้วไม่โดนเผานะครับ โอเค ต่อไปสิ่งที่ Wither Skeleton ชอบก็คือ Piglin ใน Nether คือจะเป็น Piglin จำพวกที่มันแบบถือธนูกับถือขวานนะครับ ซึ่งระยะที่มันสังเกตเห็นก็คือประมาณ 15 บล็อก นี่ ที่มันแบบเห็นปุ๊บจะวิ่งเข้ามาหาสัตว์เลย ถ้าเป็น 16 บล็อกก็คือมันก็จะยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ เห็นปะนิ่ง โอเคครับ ในส่วนของการทำฟาร์มนะครับ คือการที่คุณจะทำฟาร์ม Wither Skeleton ได้ คุณก็ต้องหาปราสาทเนเทอร์ให้เจอก่อน ซึ่งการหาปราสาทเนเทอร์ผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้บนซ้ายมือแล้วก็ใต้คำอธิบายนะครับ ส่วนถ้าใครแบบขี้เกียจไปดูเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบง่ายๆให้ฟัง นี่ครับ เมื่อคุณมาเนเธอร์แล้ว แล้วคุณต้องการที่จะหาปราสาทเนเธอร์ ให้คุณเลือกครับว่าคุณจะไปฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้ ทีนี้คุณนับไปครับ จากตรงนี้นับไป 256 บล็อก 256 บล็อก ให้คุณเลือกซ้าย หรือขวา ถ้าคุณเลือกซ้ายคุณก็ขุดไป 512 บล็อก ถ้าคุณขุดไม่เจอ คุณก็ย้อนกลับมาครับ แล้วก็ไปฝั่งนี้ 512 บล็อก ถ้าคุณยังไม่เจออีก คุณก็ย้อนกลับมา แล้วก็ขุดตรงไปอีก 256 บล็อก เลือกซ้ายหรือขวาครับ ถ้าคุณเลือกซ้ายก็ไปเลยครับ 512 บล็อก ถ้ายังไม่เจอไปขวา 512 บล็อก ถ้ายังไม่เจออีกก็ขุดตรงต่อไปครับ 256 บล็อก รอบที่ 3 ฟึบ โอเค 256 บล็อก รอบที่ 3 ถ้าคุณยังไม่เจอนะ สมมติถ้ายังไม่เจอ คุณก็ไปเลือกซ้ายหรือขวาครับ ถ้าคุณเลือกซ้ายก็ไปฮะ 512 บล็อก ถ้ายังไม่เจอก็ไปฝั่งขวา 512 บล็อก ถ้ายังไม่เจออีกก็พอก่อนครับ ให้คุณย้อนกลับไปฮะ ไปที่ประตูแล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งแบบเดียวกันเลยครับ ก็จะมีโอกาสเจอประมาณ 80% แล้วอีก 20% ไปไหนก็คือไม่รู้ฮะ ผมตีไว้แบบเท่ๆไว้ ต่อมา เมื่อคุณหาปราสาทเนเธอร์เจอแล้ว ทีนี้บริเวณที่Wither Skeleton ชอบเกิดก็คือจะเป็นพื้นที่โล่ง ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้เลย จะเป็นรูปแบบนี้เลยครับ ที่คุณเห็นเลยครับ จะเป็นรูปแบบนี้ จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับ ก็คือจะไม่ใช่ในตัวปราสาทนะครับ แบบนี้ก็เกิดได้ครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่ง อย่างนี้ก็เกิดได้เหมือนกัน ต่อมาฮะ เมื่อเรารู้ว่าจุดไหนที่มันชอบเกิด ทีนี้ไอ้การที่มันชอบเกิดอ่ะ มันจะมีพื้นที่เฉพาะของมันอ่ะ เข้าใจป่ะแบบเฉพาะขึ้นไปอีกก็คือ จุดที่ wither skeleton ชอบเกิดก็คือจะเป็นบริเวณตรงนี้ สำหรับวงเล็บนะวงเล็บตัวใหญ่เลยเฉพาะ Minecraft PE เท่านั้น ก็คือตรงนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ มักจะชอบเกิดตรงกลางด้วย เห็นปะจะเป็นแบบนี้นะก็คือจะเกิดตรงนี้ตรงกลาง ประมาณนี้ โอเค ต่อมาฮะ ในการทำฟาร์ม wither skeleton คุณต้องเข้าใจก่อนว่า wither skeleton ก็คือ monster สิ่งสำคัญในการทำฟาร์ม monster คืออะไรครับผมให้เวลา 5 วิในการหาคำตอบ 5 4 3 2 1 ก็คือจุด AFK ครับทีนี้ จุด AFK ไหนละที่เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดในการทำฟาร์ม wither skeleton จากที่ผมลองทำฟาร์ม monster มานะฮะไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม creeper ฟาร์ม monster ทั่วไปฟาร์ม slime ฟาร์มปราสาทใต้ท้องทะเลครับก็คือพื้นที่โล่งพูดง่ายก็คือ เมื่อคุณหา พื้นที่โล่งที่มันแบบอย่างนี้เจอแล้วอย่างเงี้ยรูปแบบนี้เจอแล้วให้คุณหาจุด AFK ที่เป็นพื้นที่โล่งเหมือนกันครับก็คือตรงนี้ นี่ไง โล่งเลยเห็นปะ ตรงนี้ครับพื้นที่โล่ง แต่ถ้าคุณจะถามว่าคุณจะมายืนตรงนี้ได้ไหม คำตอบคือได้แต่ ผมไม่แนะนำก็คือเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มันมีพื้นดินใน Minecraft PE อ่ะมันจะมีสิ่งที่ว่าข้อจำกัดในการเกิด monster อยู่ก็คือ monster มันจะเกิดได้สุดประมาณ 8-10 ตัวจะมี monster เกิดสูงและก็จะลดจำนวนในการเกิดของ wither skeleton เห็นปะเกิด 2 ตัว มีแท่งไฟเกิด 3 ตัวและ 3 ตัวนะสมมติถ้าผมย้ายจุด AFK มาเป็นตรงนี้ คุณลองสังเกตดู เมื่อกี้ wither เกิดแค่ประมาณ3ตัวนะครับ1 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เห็นปะ คุณแค่คุณย้ายแบบจุด AFK มาจุดโล่งอ่ะจุดที่มันแบบไม่มีพื้นดินนะครับโอกาสเกิดก็คือสูงต่อมาเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะยืน AFK ตรงไหนทีนี้ระยะการยืน AFK มันควรเท่าไหร่ ผมให้เวลา 5 วิครับ 5 4 3 โอเคขี้เกียจรอ24 ถึง 32 บล็อกแต่ผมเอาเป็นแค่24 พอนะ24 พอทีนี้ผมก็จะนับครับหาจุดปลายของมันนะนับมา24ใช้เป็น slab ครับ1 2 3 4 5 23 24ตรงนี้ 24เห็นปะเกิดคุณจะสังเกตว่าตรงนี้มันเกิดด้วยใช่ปะล่ะ เราก็ต้องหาค่าเฉลี่ยของมันครับเหมือนเดิมฮะ24บล็อกตรงนี้เหมือนกัน24ตรงนี้24โอเค ตรงนี้ เราก็จะหากันว่าเราควร AFK ตรงไหนเราก็นับมา1 2 3 1 2 3โอเค ตรงนี้เป็นจุดที่เรายืน AFK นะครับ ตรงนี้ เป็นไงวิธีการหาจุด AFK แบบง่ายๆครับ จริงไม่ต้องคิดเยอะ แค่นี้พอ นี่เป็นจุด AFK ของเรา @q แล้วก็ e monster ทุกตัว แล้วก็รอฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะใช้ตรงไหนเป็นจุดทำฟาร์มเขาเรียกว่าไง กักบริเวณ ใช่ฮะ คือการกักบริเวณ ถ้าคุณเห็นส่วนใหญ่ถ้าคุณแบบดูในคลิปนะฮะ ดูในคลิป คือส่วนใหญ่เขาจะพาวาง slab กันแบบ ทั่วปราสาทเลย แต่คือมันแบบเอาตรงแล้วคือไม่จำเป็นนะ วิธีการกักบริเวณง่ายๆครับ คุณจะจำกัดตรงไหนอะสมมติถ้าคุณอยากจะใช้ตรงนี้ นี่คือโซนที่ผมอยากใช้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้กับตรงนี้ ให้คุณนับมาฮะ 40 บล็อก แค่นั้นพอครับ 1 ถึง 40 ให้คุณวาง slab ในรัศมี 40 บล็อก เช่นตรงนี้ 40 คุณก็วางไปครับ วิธีการวางครับ วาง slab ตรงกำแพง แล้วก็วางท็อตตรงพื้น แค่นี้พอ อย่างนี้ก็พอแล้วครับ ก็เพียงพอแล้ว คือคุณไม่ต้องแบบ วาง slab ให้หมดอะอย่างเงี้ยไม่จำเป็น วาง slab ตรงกำแพงแล้วก็วางท็อตบนพื้นพอ แค่นั้นจบ พาไปดูในส่วนของที่ผม กักบริเวณเรียบร้อยแล้วก็ไปกันครับ นี่เป็นในส่วนที่ผมกักบริเวณเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ เห็นว่าผมจะ ไม่ใช้ไม่คือผมจะไม่วาง slab ทั้งหมดนะ ก็คือแบบทำอย่างนี้เลย ส่วนที่เหลือก็ปล่อยทิ้งไปครับ เพราะว่า ถ้ามันอยู่นอกระยะมันก็ไม่เกิดอยู่แล้วอะก็เลยแบบไม่จำเป็นที่ต้องวาง อะไรประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้ ทีนี้คุณก็จบแล้วในรูปแบบของการทำฟาร์มทำไงดี อ้าว manual ได้ครับ แน่นอนฮะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้คุณก็แค่มีดาบที่แบบ enchant looting เข้ามา แล้วก็ไล่ตีเลยฮะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากไล่ตีไป ใส่เกราะกันไฟเกราะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไล่ตีครับ เนี่ยง่ายๆ เพราะว่ายังไงมันก็เกิดอยู่แล้วอะเนาะ เห็นปะไล่ตีไป ไล่ตี เนี่ย ไล่ตีไป แค่นี้นี่คือเป็นฟาร์มแบบง่ายๆ ตีด้วยมือตัวเอง เห็นปะ คุณก็แค่แบบวนรอบนะตีเดินไป ตีตี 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 แล้วก็ตี คุณก็กลับมาวนอีกรอบนึง AFK นะ เกิด แล้วคุณก็ตีใหม่ จบ ส่วนถ้าใครแบบหาพื้นที่ที่มันโล่งไม่ได้จริงให้แนะนำให้ปักท็อตฮะ อย่างนี้นะ ปักท็อตเอา ใช้เป็น slab ก็ได้นะ เพื่อความชัวร์ คือถ้าคุณวาง slab จะชัวร์กว่าไง โอเค นี่คือฟาร์มรูปแบบที่2นะครับ ก็คือฟาร์มที่ผมจะใช้ประตูเนเธอร์ แล้วก็ ใช้เป็น piglin ในการล่อซื้อนะ พอแบบ wither เกิดมาปุ๊บ มันเห็นก็จะวิ่งเข้าใส่ ซึ่งมันก็จะ warp ไปที่โลกปกติของเรา นี่นะ ข้อเสียของมันคืออะไรหรือเปล่า เมื่อกี้คุณเห็นว่าจะมี wither เดินเข้าไปในประตูเลยนะครับ เอาใหม่นะ ผมจะเสก Wither ขึ้นมา ผมจะลองสัก เยอะๆเลย เอาไป กี่ตัวไม่รู้อะกี่ตัวไม่รู้ แต่เยอะมาก เนี่ย เยอะมาก ฟุบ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 ตามเข้าไปอะ เห็นปะไม่มี อะไรเกิดขึ้น ดูดิ โล่งเลยทีเดียว โล่งมากฮะ ก็เลยแบบผมคิดว่าตอนที่ผมพาสร้างน่าจะ ไม่ใช่ฟาร์มนี้แน่นอนอะเพราะว่ามัน ใช้งานจริงไม่ค่อยสะดวก เอาง่ายๆ ใช้งานจริงไม่ค่อยสะดวก โอเค อันนี้เป็นฟาร์มที่ผมลองใช้เป็น Nether Rose คือกุหลาบ Nether ดูนะ เอ้ย กุหลาบ Wither ดู ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้Wither มันจะเกิดในกุหลาบ Wither ได้ เอ้ย wither skeleton อ่ะมันสามารถเกิดบนกุหลาบได้ แต่พอเป็นเวอร์ชันเนี้ย คือมันไม่เกิด หรือคนอื่นเกิดนี้ผมไม่รู้อะคือผมทำแล้วไม่เกิดอะแต่คนอื่นทำแล้วเกิดหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ รูปแบบฟาร์มนี้คือผมจะให้มันจบในโลกเดียว นี่นะ อย่างที่คุณเห็นเลยครับ ก็คือแบบพอมันเกิดปุ๊บ เดี๋ยวผมให้ดู พอมันเกิดปุ๊บก็จะโดน ตัว piston ผลัก พอมันผลัก ไอตัวที่เป็นแบบ slime ก็โดน ตัวกระบองเพชรฆ่าตาย แล้วก็ ที่เหลือก็จะโดน อ๋อ นี่มันฟาร์มผิดพลาดปะใช่ปะ อ๋อใช่ใช่นี่มันเป็นฟาร์มที่มันผิดพลาด นี่ผมลองผิดลองถูกนะฟาร์มรูปแบบนี้ ยังไม่ใช่ตัวที่มันแบบ final นะ โอเค นี่จะเป็นฟาร์มที่มันสมบูรณ์แล้วครับ ที่ผมแบบลองผิดลองถูกมาก็ จนมันสมบูรณ์แบบ ก็ได้ประมาณนี้ เห็นปะ ตัวนี้ก็ยังแบบเอออยู่นะ ตรงนี้ ไม่รู้จะแก้ไงดีอะตรงเนี้ย คือผมไม่รู้จริงๆว่าจะแก้ไงดี แต่มันก็ใช้งานได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ผม AFK ประมาณ 30 นาทีนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือก็จะได้หัว Wither มา 1 หัว 30 นาที ได้ถ่านมาก็ได้กระดูกมาประมาณนี้ เท่านี้เลยครับ 30 นาที แล้วก็อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างนึงคือ คุณจำที่ผมบอกก่อนนี้ได้แล้วป่ะ ที่มันแบบจุดเกิดเฉพาะของมัน ในการทำฟาร์มนี้คือคุณต้องรู้ก่อนว่าจุดเกิดเฉพาะของ Wither มันอยู่ตรงไหน สมมุติถ้าผม ลองเอา slab มาวางนะ อย่างนี้นะ เอา slab มาวางอย่างนี้ ตรงนี้นะ วางแค่ตรงกลาง แล้วผมก็จะไปยืน AFK โอเค คุณจะเห็นว่ามันไม่เกิดนะ ทีนี้ถ้าผมจะเอา slab ตรงนี้ออก ตรงนี้ โอเค แล้วก็ AFK ใหม่ โอเคปะมันก็จะเกิดแล้ว นี่ slime ก็โดนกระบองเพชรฆ่าตาย แล้วก็ตัว Wither Skeleton ก็ค่อยตกลงมา แล้วก็มาโดนข้างล่าง อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันมีความเรื่องมากของมันอยู่ก็คือคุณเห็นว่าผมแค่วางตรงกลางอะวางแบบช่องเว้นช่องเนี้ย monster ก็ไม่เกิดแล้ว มันก็เกิดแค่ตรงนี้ตรงเดียว นี่นะการ วางช่องเป็นช่อง ไม่เกิด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่แบบ Wither จะเกิดเหมือนกัน ถ้าผมทุบตรงนี้ทิ้ง อย่างน้อยคุณต้องหาจุดที่แบบจุดเฉพาะของมันให้เจอ คุณก็สามารถทำฟาร์มแบบนี้ได้อะ ต้องแบบมันสังเกตนิดนึงอะว่ามันเกิดตรงไหน แล้วก็รอ Wither เกิดปะ Wither ไม่เกิดเลยแฮะ เห็นปะ ผม mark ผิดจุดเหรอ น่าจะผิดจุดแหละ เดี๋ยวลองใหม่ ถ้าเราเป็นไงนะ ขอวาง slab ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอลองเป็นตรงนี้ดู น่าจะ mark ผิดจุดนะตรงนี้ ถ้าเป็นตรงนี้อะเกิดปะ ตรงนี้ถูกแล้ว โอเค ทุกคนเกิดแล้วนี่ไง เห็นปะ คือมันมีจุดเฉพาะของมันอยู่อะ นี่เกิดแล้ว โอเค ประมาณนี้นะ เข้าใจหรือเปล่าตรงเนี้ย คือมันค่อนข้างจะยาก คือมันต้องสังเกตจริงๆอะ ถึงจะรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเฉพาะของมันอะ โอเคนี่จะเป็นรูปแบบ ตัวฟาร์มในรูปแบบที่เท่าไหร่ เป็นรูปแบบตัวฟาร์มที่7นะครับ ก็คือรูปแบบจะคล้ายๆกับก่อนหน้านี้ แต่ของก่อนหน้านี้มันจะ คือใช้เป็น piglin เป็นตัวล่อซื้อ แต่อันนี้คือเราจะใช้เป็นรถไฟเลยครับ เห็นปะ ก็จะให้รถไฟวิ่ง แล้วก็พอวิ่งเสร็จปุ๊บ มันจะผลักให้ monster เข้าไปในเนเธอร์ แล้วก็จะไปโผล่อีก โลกหนึ่ง ส่วนข้อเสียก็เหมือนกับฟาร์มก่อนหน้านี้เลยก็คือเราไม่สามารถที่จะ ใช้เครื่องเดียวได้ คือมันต้องใช้2เครื่องในการยืน AFK นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะสังเกตว่ามันไม่มี monster เลย ถ้าเทียบกับที่เราใช้เป็น piglin ในการล่อซื้อนะ โอเค ทุกคนผมว่ามันน่าตื่นกล้องอะ่ะ เดี๋ยวผมขอย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งเลยนะ โอเคครับ นี่ก็อยู่ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ นี่ฮะ ผลลัพธ์ที่ได้ คุณจะเห็นว่า เป็นไง slime เอ้ย ครับแมกมา slime ลาวาแล้วกัน ผมขอเรียกอย่างเงี้ยนะ slime ลาวาก็จะแบบมาอยู่ที่นี่หมดเลย เห็นปะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ wither skeleton slime skeleton แล้วก็ตัวแท่งไฟก็อยู่หมดเลย ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเรา ได้ผลผลิตเท่าไหร่ใน 30 นาทีนะครับ มาเริ่มเลย นี่ก็ตีไปฮะ โอเคน่าจะประมาณนี้เนาะโอเคดูกันว่าได้หัว Wither เท่าไหร่ ได้มา6หัวนะใน 30 นาที โอ้ถือว่าเยอะนะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคเห็นปะ ก็ easy สบายสบายฮะ แต่มันต้องใช้2เครื่องอะเนาะข้อเสียของมัน คือมันดีก็จริงแต่มันต้องใช้2เครื่องอะแค่นั้นแหละ โอเคทุกคนก็มาอยู่ในส่วนสุดท้ายแล้วคือการสรุปนะครับ ในการทำฟาร์ม wither skeleton ก็คือคุณต้องหาปราสาทเนเธอร์ให้เจอก่อน ต่อมาคือ หาจุด AFK ที่เป็นพื้นที่โล่ง 3 ให้คุณจำกัดบริเวณตัวฟาร์มที่คุณต้องการ อย่างเช่นตรงนี้คือผมต้องการตรงนี้ไง ผมก็จะที่เหลือผมก็จะวางท็อตแล้วก็วาง slab คุณแค่วาง slab บนกำแพงแล้วก็วางท็อตบนพื้น แค่นี้พอ ในรัศมี 40 บล็อกของตรงที่คุณจะจำกัดบริเวณ ในการทำฟาร์มแบบจริงจัง คุณต้องหาจุดเฉพาะที่ monster เกิดให้เจอ วิธีการหานั้นง่ายมาก ให้คุณวางช่องตรงกลางแบบช่องเว้นช่อง อย่างนี้ ช่องเว้นช่อง ให้คุณเคลียร์ monster ก่อนนะครับ แล้วก็วางช่องเว้นช่องอย่างนี้ ตรงนี้มี monster เกิด ใช่ปะหมายความว่าถ้าคุณลองทุบตรงนี้ทิ้ง ทุบตรงนี้ทิ้งนะ แล้วก็ลองดูทีนึง ว่ามี Wither เกิดหรือเปล่า แปลว่าตรงนี้เป็นจุดเกิดเฉพาะของ wither skeleton เนี่ยวิธีการหาแบบง่ายๆนะครับ ผมจะลองเช็คนี้ดู ตรงนี้ เช็ค ดูว่ามีไหม โอเค เกิด เห็นปะว่าตรงนี้จะเป็นจุดเกิดเฉพาะของ wither skeleton ก็ประมาณนี้ฮะคือแบบวิธีการหาจุดเกิดเฉพาะของ wither skeleton แบบง่ายๆสำหรับ Minecraft PE นะครับ ขอสรุปแบบอีกทีนึงคือมี 4 รูปแบบ อย่างแรกหาปราสาท 2 หาบริเวณที่ monster เกิดก็คือพื้นที่โล่ง 3 หาจุด AFK จุด AFK คือจุดที่มันไม่มีพื้นดิน 4 หาจุดเกิดเฉพาะของ wither skeleton จบฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย